พ่อเหมาเห็นวังหันนี่ข่าป่าหัวใหญ่ก็สิได้แบบนี้แล้วอู้หัวบักใหญ่แน่นี่พ่อเหมา นี่หัวงามๆแบบนี้เนาะอย่าเฮ็ดฮักเด้อพ่อเหมา
สุดแน่พอดีได้ว่ะโอ้
โอ้
สดๆออกจากดินใหม่ๆมันจะหวานจะเหนียวจะหอมจ้ะ
เอาสวัสดียายใส
สวัสดีค่ะมื้อนี้สิไปหาข่าป่าเนาะจ้ะเนาะ เว้าแล้วก็ไปกัน
อ้าวเฮาจะหาหยังแหน่
เอาคือง่ายเถอะ
เอ้า
<laughs> แหมเดี๋ยวนี้นี่ยายสายเนี่ย แสดงเก่งขึ้นเยอะเลย <laughs> ไม่เขินกล้องด้วย ฉันว่ายายสายนี่พูดเก่งกว่าเธออีกนะบิ๊ก
ใช่ แรมเซ่ให้บอกบ่เก่งจักขึ้นจักสิเว้าอีหยังขึ้นบ่ออกอะนะ
เออ
ยายใช้กับ
จักสิเว้าอีหยัง
ยายใช้กับมาคือไปเสร็จแล้วนี่เป็นตะกะหาปูหาเกลือ
เดี๋ยวนี้ยายสายนี่เป็น creator แล้วเด้อ
ไปติดตามเราเลยนะพี่น้องเด้อ
ติดตามเราเนี่ยนะ
ติดตามยายใสน้ำเด้อจ้า
พู
ขอบคุณล่วงหน้าจ้า
ด นี่
ได้ล่ะ
ดีบ่เครือมัน
<laughs> ไหนไหนดูซิ
แม่นอยู่บ่ล่ะ
นั่นน่ะเครือหยัง
แม่นดีบ่เบิ่งดู
นี่
โอ้ยมันบ่แมน
บ่มันเครือหยังบ่
โอ้ย
เครือหยังมันน้ำมัน
บ่แมนมันนังทางสิ้นเครือขี้สูด
นี่แม่นี่
มันละเครือยะนางโอ้
เสียนางแน่น่ะ
ยพอบานยายใส่บ่จักเครือมัน
ตอนนี้เฮากะอยู่ป่าป่าซื้อป่าอีหยังพ่อเหมาเป็นเดินเลี้ยงงัวน่ะนะ
เดินงัว
ปลาน้องคา
เดี๋ยวเฮากะจะย่างหาไปนี่แหละ มาแม่ โอ้ยลุยไปกับยายใส นี่
เดี๋ยวจะพอบ่
ต้นหนึ่ง
สองสามตัว
สองสามต้น เอาแล้วเด้อพี่น้องเขาจะเริ่มขุดข่ากัน อันนี้เป็นข่าป่าเนาะ เกิดขึ้นอยู่ในป่าเกิดเองตามธรรมชาติ
เอาไปปลูกไว้นั่นมันสวน
แมน อ่ะให้พ่อเหมาเพิ่นขุด ขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้หัวหน่อยเนาะ
บ่งามปานใด นี่คือเบี้ยหลายอยู่ในแดน
นี่พี่น้องข่าป่าเนาะ นี่ต้นใหญ่ต้นนึงเอาต้นใหญ่นี่ละ
เอาไปปลูก
ปีนี้คือหัวหน่อยเนาะหัวหน่อยกว่าปีที่แล้ว
เออ นี่ แม่น
มันปอกหัวใหญ่หัวบ่งามนี่ดิเงาหนึงเห็นอยู่บ่
นี่เอา พ่อเหมาถือ
เห็นอยู่
เอาหนึ่งใส่กระตาไปเลย
งามแต่ว่า
นี่
ไปปลูก
ตัดออกมาเป็นอย่างไร
เอามีดปาดออกติล่ะ
เอามีดที่ละฟันออกให้ยายใส่ฟันออกเด้อ
โอ้ใช้ใหญ่ใช้คือตา
ต้นหน่อยมันเพียบเลยเด้อนี่พี่น้องแต่ว่าเฮาเอาแต่อันใหญ่มันก็พอเด้อพ่อเหมา
แม่น
ใช้กลาง
ให้มันเกิดตามธรรมชาตินำ เหลือเอาต้นพอดี
นอก็ดังขึ้นเห็นบ่
พี่น้อง มันจะมี อันหัวมันอยู่เนาะนี่สีเหลืองๆนี่เอาไปตำน้ำพริกตำแจ่วแซ่บๆเอา
มีอยู่
มากันหลายคนเนาะมีแหลมเซฮายมียายใส พ่อเหมาแล้วก็ตากล่องสี่คนเนาะแล้วก็ลูกสมุนหนึ่งโตลูกสมุนก็ กำลังนอนถาอยู่ เพิ่นควัดอันใบใหม่ออกแล้วนอนถาเลยได้นี่เย็นสบายเลย ก็เดี๋ยวถาลุ่นไปนำกันเนาะว่า มื้อนี้เฮาสิหมานอีหยังระหว่างคา กับ มันนก สิเป็นจังได ไปลุย พี่น้องมาเบิ่งแหลมเซหายเห็นคานี่พี่น้องสองต้นเห็นบ่ คา
พี่แหลมขุดเลยค่ะ
อ๋อนี่ไง เอาออกแล้วนะคะทุกคน พี่น้องเบิ่ง นี่เด้อพี่น้อง ตอนนี้แหลมเซหายยางมาเห็นคาสองต้นเนาะก็เลยขุดเรียบร้อยหัวเพิ่นคาปลานี่จะแตกต่างจากคาบ้านหลายอยู่เด้คาปลานี่จะกินหอมหอมกว่าเนาะกินแห้งกว่าแล้วก็หัวเพิ่นนี่จะเป็นสีเหลืองๆเนาะ เอาไปย่างนี่แล้วตำน้ำพริกนี่สุดยอดเอา ไป พ่อเหมาเอิ่นมาจากป่า ฟังตรงขามกัน ไป หลุ่นกันว่า ดี งามหรือบ่งามเนาะ ไป นี่เด้อพี่น้อง ยายใสกับพ่อเหมาเห็นวังหันนี่ข่าปลา หมูใหญ่เนาะหมูหนึ่ง นี่กำลังตุ่นงามๆแบบนี้ดู นี่แหละข่าปลาเนาะพี่น้อง นี่แบบนี้เลยเนาะ สวยๆเนาะทุกคน แล้วก็นี่ ยายใสพูดแล้วละนิดนึง นี่พี่น้อง ข่าปลาถือว่าต้นใหญ่อยู่เด้หมองนี้เนาะแม่นว่าพ่อเหมา มี3ต้นเลยเนาะอยู่น้ำกันพี่น้องเบิงนี่ลงแบบนี้เลยเอ้าเดี๋ยวให้พ่อเหมาขุดจัดการเลยพ่อเหมา
หลาย
เดี๋ยวพี่น้องขาลุ่นกันว่า หัวข้างล่างนี่จะงามบ่อุ้ย
อู้หัว
เดี๋ยว
ได้เด้อ
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเขย่าดินออกซะก่อน เขย่าเขย่าเขย่าพ่อเหมา เขย่าแห้งๆเลยสิ
ออกเลยอู้ยางงามเลย
อู้ยเดี๋ยวถือนิ่งๆเด้อ ถือนิ่งๆเด้อเดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งนี่เด้อพี่น้องคาปลาหัวใหญ่ก็สิได้แบบนี้แล้วอู้หัวบักแงงแน่นี่พ่อเหมา
อืม
เรื่องคือมึกสุดยอด
สวยงามเลย
เอา เดี๋ยววางไว้ก่อนก็ได้
เออ สวยงามเลย
เป็นไหนยายใส
<laughs>
หัวงามเด้อ อย่าฝ่าตัดเด้อใบนั่นเอาไปถ่ายรูปตอนสุดท้ายจังตัดมันจะงาม เดี๋ยวต้นข้างใน3ต้นเด้อที่นี่พี่น้อง3ต้นอยู่ร่วมกัน
โอ้คุณนะ เตะแน่ ใหญ่ใจคุดพอไหน
โอ้ย
พอบานคุด
อีโดนัทมันเลน
กำลังใจคือเก่า สิเต็มหมด
หัวบักใหญ่เด้นะเนาะ
อืม
หัวใหญ่กว่าอันต้นมันนะ หัวใหญ่ผสมต้นว่าแม่หัวบักใหญ่หนึ่ง เอามาเขย่าเข้ามา ออกเบิดแล้วพี่น้องเขย่าเขย่าเอาเนาะ ป๊าด
โอ้ มันจะเป็นอีงางเลย
เดี๋ยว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 
เอาไปปลูก
เออ
ใจเย็น
มันอยู่โดนแห้ง
เมีย
นะ
หัวบักใหญ่หนึ่งนี่เบิ่งดิ
นี่
ตัวนี้มันเงา
ยายใส่เบิ่งน้ำเอา นี่ วางหันนี่พี่น้อง
มันจะเป็นอีงางเลย
อีหงางก็มีบาทนี่
ใส่กระตา
อีหงางคือหัวเก่าเด้อพี่น้อง
ตัวนี้มันหัวเก่ามันใส่สีปั่นออก
โกนี่ก็สุดยอดได้แดนเลย
ใส่
โกนี่นะ
นั่นล่ะก้อนนั้นก็ใหญ่คือกัน
งาน
นี่ใส่กระตาไว้ให้มันเป็นต้นเงาๆเดี๋ยวเราจึงตัดสุดท้าย คู่มือนี่ก็หากินยากคือยายไซวายดีนะเนาะ
หาปลาด้วย
นี่ปลูกไว้ก็ได้กินนะ
โอ้ยดึงนะ
ปลูกไว้โอ
น้ำนะนะ
้
อย่างมันบาด
จะระวังต้นยาเด้อ
งาคม
นั่นๆข้างล่างนั่นที่เจ้าปอกๆออกนั่นหัวบักใหญ่หนึ่ง
มันแม่นได้หัว <laughs> หัวใหญ่นี่
หัวบักใหญ่หนึ่งด้วยนั่น
เออพี่เดเห็นไหม
อู้อย่าให้มันแตกออกจากกันเด้อพ่อเมา
แตกต่างจากคาบาท
อุ้ย
โอ้นี่เด้อพี่น้องวังหันคาปลา ออกมาอีกหัวหนึ่ง หัวบักใหญ่หนึ่งเลยนี่วังหันนี่เนาะ
คือจังอยู่แปลนอยู่พุดคือบ่เห็น
นี่เบิ่ง เอายีใส่เก็บ
มันแปลนเนี่ย ไปก็สิว่ามันอยู่แปลนจ้ามันแต่ฟังหันเฮาก็ขุดอยู่เป็นแปลน
เข้าไปย่างหาอยู่ในป่าที่วังหันบ่ได้ย่างออกมาแบบข้างถนน
บ่แถวนั้นเขาเจ้าขุดก่อนเบิด
งัดงัด
ผู้เบานี่งัดงัดผู้ขุด แตกสะสะ
เมื่อย เอาเลยบ่ให้คอยดึงเลยบ่
เอาเลย เอาเลยไป
คอยดึงได้บาทนี่บ่เกรงใจใครเยอะๆๆ
หัวนี่มันเน่าไปเลยนี่
เอา
มันนี่ไปเลยเห็นบ่มันตายไป มันงางไปเลย
นิดนึงมันสิเป็นอีงางแล้วมันเฒ่าแล้วนะภาษาเฮาเอิ้นว่าเฒ่าแล้ว
เออ เอาไป
เอายายใส่ถือไว้เบิ่ง
อันนี้เอาไปเบิดจุ่มเลยนี่
เนาะ ไปสิดึง
เออนั่นแหละ
เอื้อเอื้อ
กันเหมือน
โอ้ยขอเมื่อยแล้วเด้ใจเย็นก่อน
จับไปจับไป
เดี๋ยว บ่ถือผ้านะ
เออนั่นแหละได้แล้ว
เรียบร้อยเด้อ พี่น้อง
โอ้หัวงางโอ้ยงางมันเฮ้ย
ขึ้นมาอีกละ สุดยอด เอาฟังไว้ดิเอาฟังไว้
ตั้งไว้นี่แหละ
เดี๋ยวต้องถือฟังนี้
นี่โอ้ กอเดียวเลยนี่
เอาในที่สุดเท่ากับได้คาปลา
นี่คาปลา นี่หัวงามๆแบบนี้เนาะ
หัวใหญ่ๆ
แม่นบ่ ดึงออกให้ตีนี่พอเหมาไอ้อีย่อยๆนี่ดึงออกแน่
คืออะไร โอ้กะหาอันนั้นเลย
มันเป็นการเกามันออกอยู่บ่
อ๋อ
นี่พี่น้องคาปลาแบบงามๆเนาะนี่มุนให้พี่น้องเบิ่งแน่รอบๆเนี่ยสุดยอด
หัว
ไปเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งผลงานว่า สุดท้ายสิได้หลายปานใดเนาะระหว่างมันนกกับอันคาปลาไปลุยเดี๋ยวเราจะตัดใส่กระตาได้พี่น้องบาทนี่เอาตัดเลยพ่อเมา ใบมันบ่เอา ใบมันเอาไว้หั่นแล้วพ่อเมาทิมใบ ไปโดนัทไปหามันเนาะ ไป ไป เอ้าตะกล่องไปใส่แล้วคือบ่เห็นบาทนี่
ของอยู่นำมัน
อุ้ยพี่น้อง มาต้องแรง พ่อเมากินอยู่บ่
คิดมันสุก
โอ้จะเป็นเด็กหน่อย
โอ้ยสุกแล้วนี่แหละสีแดงเนี่ยสุกแล้ว เอาชิมดู แซ่บเด้หวาน
หวาน
เอาคือเอาไปเบิดห่วง นี่เอาไปกินนี่ข่อยเอาได้คันบ่เอา
เอาดิแซ่บดิ
เขาขุดตัวไหนมัน
ไม่เอาอยู่บ่ มักตองแรงปุ่นหน่วยหนึ่งนั่น
นี่หน่วยหนึ่ง หน่วยงามหนึ่ง
เดี๋ยวเราซิมเบิ่งกันพี่น้องบักตองแรง ลูกที่สองต้องตามไปนะคะ หน่วยสีแดงนี่คือผอมกินเนาะแต่หน่วยสีเขียวๆนี่ ยังบ่ผอมกิน รอด้วยสิ ทิ้งกันเลยเนาะ ดุนกันพี่น้องมันนก สิมีเครือบ่ล่ะต้องหากันเบิ่งซะก่อนเนาะ
ขุดใหม่ๆอยู่
ห้อยคุดมันบ่
เออดีๆพูดไปเลย
ก็ขุดใหม่ๆอยู่ ปีห้ามาขุดห้ามาได้มาหอด
นี่เดี๋ยวเชื่อมันพูดไปยัง นี่น้ำ
ปีห้ามานั้น
มันบ่
เออนี่ก็พูดไปเลยนี่เห็นมัน
โอ้เข้าเจ้าคุดไปแล้วเด้นี่
แตกก็ตัว
ทำอะไรอ่ะ
อ่อนเนี่ย
คือตกที่ชื่อเลยตัว
โอเคอยู่เนาะ
เห็นไหม
โอ้นี่เด้อพี่น้อง มันหนกหัวบักไงหนึ่งเอ้าดึงเลย
เนี่ย
แกะดินออกเนี่ย แกะดินออกแกะดินออก
โอ้มีสองหัว
สองหัวไก่กัน
สองหัวก็เลยมันใหญ่
โอ้สองหัว
มันหนก สองหัวเอ้ยไข่อยู่เด้ได้สองหัวอยู่ พี่น้อง นี่ เอานี่ตัวนี้กระตาใส่มันนก ไปกันต่อ ไปทางนี้เลยอุ้ย แดดคือจัดแท้
ปุ่มหนึ่งนี่
นี่ต้นไม้ มีเพียบเลยเนาะ ต้นไม้บางต้นก็งามเนาะพี่น้องไปเอาไปปลูกอยู่ แถวนี้ก็มีต้นผักกะเมกก็งามเด้บางต้น ไปเด้อ
ว่าได้พูดดอกเนี่ยมันก็
เครือมันหนกเลยพี่น้อง พ่อหมอกำลังขุดนี้ลงน้ำกันสองเครือ
โอ้ไปสาม
ในระหว่างที่ กำลังเบิงพอเหมาคุดมันกะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหลมน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มันหักบ่ เอาขึ้นมาเลย
นี่
อุ
หัวบักใหญ่ห้นึ่ง
ย มิกกี้
หัวบักใหญ่หนึ่ง
หัวบักใหญ่พ่อเมาเลยหัก
ขาพังใหม่
อุ้ยพ่อเมา เบิ้งอีกเบิ้งมันได้อยู่บ่ หัวใหญ่กว่าที่เราขุดอยู่ไอ้ทางบ้านเราอีกนะเนี่ย จริงใหญ่มาก หัวบักใหญ่หนึ่งพี่นะบางหันนะ แต่เสียดาย ซึ่งได้มัน สองคุ้มสามคุ้มเนาะ นี่เรากำลังขุดอีก มีสองเครือเป็นยังไงถ้าติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อ เบิดแล้วบ่นี่พี่น้อง
นี่หางมัน
ขึ้นมาแล้วเนาะอีกเครือหนึ่ง
นี่ มันสุดพอดีนี่นี่นี่ก้นมันนี่
เอาใช้เลยพ่อเมา
มันดีหัวเนี่ยเห็นไหม
ป้าดพี่น้อง หัวบักใหญ่หนึงนั่นนี่เด้อ อย่าเฮ็ดฮักเด้อพ่อเมา นี่เด้อพี่น้องของตากล่องเพิ่นคุดไว้บางหันนี่อะจัดการเลยบิกี้ ว่าน่าจะสามบ่เนาะไม่จักหัว หัวเดียวบ่ปึ๊บหัวที่สองปัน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 
หยิบหน่อย
มา อึ๊บ โอ้ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
มีสามหัว
สามหัวเด้อพี่น้องหลุมนี่ของตากล่องได้ตั้งสามหัว สุดยอด
ไปไปไปยายใส่เบิ่งไป
ไป ไปให้ยายใสเบิ่งน้ำแน่
ตุ้มเดียวได้สามหัวของตะกล่อง
เอา หลุมเดียวสามหัว
เบิ่งของตะกล่องไปก่อนเด้อจ้า
สุดยอด
เดี๋ยวจังเบิ่งของยายใสกำลังขุดจ้า
สุดแล้วเด้อพี่น้องพ่อเหมาเพิ่นจะเอาขึ้นมาแล้ว
มันรุดแต่มันหนักได้ อี
ปันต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 ัน
อุ้ยใส่สุดอยู่
สุดแน่
โอ
พูดนะพูดนะพูดนะ
พอดีได้ว่ะโอ้
แน่แน่พูดนะ
้เนี่ย
สุดยอดเนาะพ่อเหมาเอาตำลงเนี่ยมันแดดมันแดด นี่ละ มันแดดมันแดด
สุดหัวพอดีว่ะ
สุดยอด หัวบักใหญ่หนึ่งตัวนี่วะ
สุดยอดเลย
จะบานพอดู
สุดหัวพอดีเอา ยายสายถือคันที่ถือนั่นเอา
โอ้ยเบิ่งแม่พี่น้องเบิ่ง
ให้ยายสายถือทายเอา นี่ หัวบักใหญ่หนึ่ง บักยาวเลย
อู
เลยอ่ะ
้ อันนี้มันนก
นี่เท่าแขนฉันเลยนะนี่
ซ้ำหัวมันหนามเลย
ทำเอาเทียบกับแขนตะกล่อง
เท่าแขนตากล้องเลย
ซ้ำกับแขน
ซ้ำแขนตะกล่องอะ
แขนตากล้องเลยนะ
นี่พ่อเหมาเพิ่นกับปฏิบัติการผมเนาะ
มันเหมือนมันหนามเลยมันหัวใหญ่เหมือนมัน
ผมไว้ดีๆเลยเฮาพ่อเหมานี่นี่ม้วนนี่เคลียร์ลงไปซอยกัน นี่ มองนี้ล่ะก็ที่เฮาขุดกันปีที่แล้วนี่เนาะเฮาถมดีมันก็ขึ้นอีกพี่น้อง นี่ก็ได้สองอย่างเนาะพี่น้อง มันนก หัวงามๆใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ละ กับคาปลาเนาะคาปลากะ สุดยอดที่กันพี่น้องเบิ่ง คาปลาก็ได้กระตาหนึ่งเนาะ อีกเครือหนึ่งบ่พ่อเมา พ่อเมากำลังขุดเครือต่อไปเนาะพี่น้องเข้ามาถาลุ้นกันว่าเครือนี่จะหัวใหญ่แบบนี้บ่เนาะ ถ้าใหญ่แบบนี้นี่อู้สุดยอดเนาะแบบนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องชมหน่อยเด้อ
เสื้อบางหันเป็นไดแต่ว่า
น้อยกว่าน้อยหนึง
เสื้องาม
เครือสีม่วงๆแนวนี้แหละเนาะลุ้นกันลุ้นกัน
เสื้ออ่อน
อือหือ
แข็งเสื้อมันแนวนี้
ได้แล้วบ่
นั่นดิ ง่ายเติบเลย
อุ้ยหัวใหญ่อยู่ได้ทอปมือจังใดวะ อุ้ย
เอา
สุดยอดนะคะทุกคน
เกิดดินเนาะขึ้นหัวซ้ำ
เกิ ดถมดินนี่เกิดแน่นอนเนาะพี่น้อง
หัวซ้ำนี่ก็โอเคแล้วเฮาขุดปีหนึ่งขุดซ้ำนี่ก็เหลือกินแล้วว่า
เหลือกินเดี๋ยว
เออ
ไป ตอนนี้แล้วเขามาจากป่าแล้วเนาะพี่น้องเบิ้ง มันนะพ่อเมาคา
นี่
นี่คาสุดยอด
เต็มตะกร้าราคา ได้อยู่
เดี๋ยวถ่ายยายใส ไปเก็บ ยานางก่อนพี่น้องเพราะว่า มื้อแรงนี่ สิมีเมนูแกงหน่อไม้เนาะสำหรับเพื่อนแรมเซหาย พี่น้อง ใบยานางเนาะใส่แกงหน่อไม้ สุดยอดเลย หาอีกยานาง
มันหลายอยู่แล้วมันอยู่สูงๆเขาหาม
ขอเห็นงูตัวหนึ่งเข้าไปในหันนำเด้
เลือดอย่างแถวนี้แต่มันขึ้นสูง
ใบยานางเนาะ
ใส่ก็จะเอา เป็นเดินเป็นเดินอยู่
มองเฮาอันเก็บเพชรเพราะว่าผุนจังหลาย
ก็มีบ่จ้ะเมื่อไหนแม่ก็ได้อยู่สองสามดอก
บ่เอาคือก่อน
เออ
เดี๋ยวเราไปรวมโตกันอยู่รถเนาะพี่น้องไป พ่อเหมาสงสัยอยู่บ่กระสอบอีหยังนั่น นั่น
กับขยะ
พ่อเหมาอย่าไปเบิ่งมันแม่นอยู่บ่
ยามัน
ฮะ
ขยะนี่ถุงขาดอยู่
แม่นขยะอยู่บ่แม่ สิวัดพอด แจ็คพอตนี่ข่อยแล่นก่อนหมู่เด้ พ่ออันกระสอบเขามัดอิหยังไว้บ่เฮ็ดให้คนอื่นเขาสงสัย อ้าวนี่ยานางของข่อยเก็บมาคั่นนะ
โอ้ยยานางของ สาวแหลมสีหายนี่ของใหญ่ใส่
โอ้ เข้ากันได้หลายปานนั้นตัว
เออมาข่าวเดียว
เออ
เปิดดากออกหน่อยนะ
อันมาเบิ่งผลงานกัน นี่ก็เป็นข่าป่าเนาะที่ได้มื้อนี้เลยพี่น้อง แล้วก็นี่พี่น้อง มันนกหัวใหญ่ๆโซ่ในใหญ่ใสหยิบขึ้นมาโซ่แหน่
สอน สดสด สดสดๆออกจากดินใหม่ๆ มันจะหวานจะเหนียวจะหอมจ้ะ
ยายใสไปเก็บมาสิแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้มื้อแลง
แกงหน่อไม้เนาะ อันได้หลายอย่างเนาะมื้อนี้ เอายายใสฝากแหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหลมเซฮาย ยายใสนำเด้อจ้า